เนรมิตกาลเวลาแห่งรัก ตอนที่ 2ข้าได้วางแผนเอาไว้ล่วงหน้า ว่าหลังจากงานแต่งของเว่ยลี่ถิงและซูตงหยางผ่านไปแล้วข้าจะหลบออกไปจากเมืองหลวงอย่างเงียบๆเพื่อฟื้นฟูร่างกายที่ข้าทำให้มันเจ็บป่วยและอ่อนแอมาถึง3 ปี ตอนนั้นข้าจำได้ว่าบิดาของข้ามีที่ดินศักดินาอยู่ที่เมืองฉางโจวซึ่งอยู่ห่างจากเมืองหลวงไปทางทิศใต้ราว 1,000 ลี้ข้าจะไปหลบที่นั่นสักพักเพื่อทำสิ่งที่ข้าได้วางแผนไว้ในช่วงระยะเวลา3 ปีที่ข้าได้หวนคืนกลับมาอีกครั้งข้าได้ตระเตรียมแผนการไว้เป็นจำนวนมากสำหรับรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวข้าและครอบครัวของข้าในชาตินี้ข้าจึงรวบรวมสิ่งของและสัมภาระที่จำเป็นสำหรับใช้ทำภารกิจในแผนการที่ข้าได้วางไว้และเพื่อให้ข้าได้ใช้ในการดำรงชีวิตที่นั่นโดยไม่สะดุดหรือเกิดความผิดพลาดข้าตั้งใจว่าอีก2 วันจะออกเดินทางไปเมืองฉางโจว เช้าวันรุ่งขึ้นบิดาของข้าเรียกข้าไปพบที่ห้องหนังสือแต่เช้าตรู่เมื่อท่านรู้ข่าวว่าข้าจะออกเดินทางไปเมืองฉางโจวในอีก2 วันข้างหน้า เจ้าคิดดีแล้วหรือที่จะไปที่นั่นคำพูดแรกที่บิดาข้าถามขึ้นทันทีเมื่อเห็นหน้าข้า ลูกคิดดีแล้วครับท่านพ่อ ที่นั่นอยู่ห่างไกลจากเมืองหลวงเป็นพันลี้เลยนะการกินอยู่ก็แร้นแค้นเจ้าจะใช้ชีวิตที่นั่นได้อย่างไรข้ารู้ดีว่าเจ้ายังทำใจไม่ได้เรื่องแม่นางเว่ยแต่เจ้าก็ไม่จำเป็นต้องหลบลี้หนีหน้าไปไกลถึงเมืองฉางโจว อย่าห่วงเลยขอรับท่านพ่อลูกก็แค่อยากไปหาความสงบและลองใช้ชีวิตในชนบทดูบ้างคนที่อยู่ในไร่สวนที่นั่นก็เป็นคนที่ถูกตระกูลกู้เลี้ยงดูมาทั้งสิ้นและยังมีแม่นมหลี่ที่เคยเลี้ยงดูลูกมาตั้งแต่เด็กก็อยู่ที่นั่นด้วยลูกคิดว่าลูกคงจะไม่ลำบากอะไรหรอก บิดาของข้านั้นยังคงคิดว่าข้านั้นยังเสียใจที่คนรักของข้าต้องไปแต่งงานกับคนอื่นจนข้าต้องหลบลี้หนีหน้าออกไปจากเมืองหลวงเพราะไม่อยากที่จะได้ยินเรื่องราวของหญิงคนรักที่อาจจะกระทบกระเทือนจิตใจของข้าได้ซึ่งบิดาของข้าท่านคงไม่รู้หรอกว่าถ้าหากข้านั้นได้แต่งงานครองคู่กับเว่ยลี่ถิงนั่นอาจนำหายนะมาสู่ตระกูลกู้ของเราได้ ถ้าเจ้าตัดสินใจเช่นนั้นข้าก็คงจะรั้งเจ้าไว้ไม่ได้อีกแล้วแต่เจ้าจะต้องดูแลตัวเองให้ดีอย่าให้เจ็บป่วยเพราะที่นั่นเรื่องมดหมอหยูกยาคงจะหาได้ลำบากเดี๋ยวข้าจะให้พ่อบ้านส่งจัดเตรียมยาที่จำเป็นให้เจ้าขอบคุณขอรับท่านพ่อที่ท่านห่วงใยลูกขนาดนี้ลูกจะทำตามที่ท่านพ่อสั่งสอนอย่างเคร่งครัด ข้ายกมือขึ้นคารวะบิดาของข้าไปหนึ่งครั้งหลังจากที่ข้าพูดจบจริงๆแล้วข้าอยากจะบอกกับบิดาของข้าว่าไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องหมอที่จะมารักษาข้าหรือยารักษาโรคพวกนั้นเลยเพราะเมื่อครั้งอดีตชาติตอนที่ข้าถูกส่งตัวไปเป็นคนเลี้ยงม้าที่เมืองชายแดนข้าได้รู้จักกับคนผู้หนึ่งโดยบังเอิญคนผู้นั้นมีนามว่าลู่เสินเทาเขาเป็นนักโทษที่ถูกเนรเทศมาอยู่เมืองชายแดนเช่นเดียวกับข้า แต่เขาถูกเนรเทศมาตั้งแต่ครั้งราชวงศ์ก่อน ลู่เซินเทาผู้นี้อดีตเคยเป็นหัวหน้าหมอหลวงในราชสำนัก และเป็นหมอประจำพระวรกายของไทเฮาองค์ปัจจุบัน เขาเป็นหมอหลวงที่มีชื่อเสียงทางการแพทย์เป็นอย่างมาก จนได้รับฉายาว่าหมอเทวดาหมอยาเซียน แต่สาเหตุที่ต้องถูกเนรเทศมาอยู่ที่เมืองชายแดน ก็เพราะว่าด้วยความจงรักภักดีต่อไทเฮา อดีตหัวหน้าหมอหลวงผู้นี้จึงออกหน้ารับผิดแทนไทเฮาที่พัวพันการก่อคดีวางยากุ้ยเฟยจนแท้งลูกฮองเจ้องค์ก่อนนั้นเห็นว่าลู่เซินเทาเคยมีผลงานทางการแพทย์ที่โดดเด่น เคยรักษาพระองค์และคนในราชวงศ์ให้หายจากอาการป่วยไข้จำนวนมาก และยังเคยคิดค้นยาเพื่อรักษาโรคระบาดในเมืองอุยโจวทำให้โรคระบาดนั้นไม่แพร่กระจายเข้าสู่เมืองหลวง องค์ฮ่องเต้ก็เลยละเว้นโทษตายให้ แล้วเนรเทศมาอยู่เมืองชายแดน ตอนที่ข้าไปถึงเมืองชายแดนครั้งแรกข้าก็ถูกอากาศที่หนาวเหน็บเล่นงานจนข้าล้มป่วยอย่างหนัก ลู่เซินเทาคู่นี้ได้ทำการรักษาให้ข้าจนหายดี ซึ่งต่อมาข้าและลู่เซินเทาก็สนิทกันมาก ถึงกับสาบานเป็นพี่น้องกัน เขาจึงถ่ายทอดความรู้ทางการแพทย์และยาสมุนไพรให้ข้า ซึ่งในเวลาไม่นานข้าก็สามารถเรียนรู้เคล็ดลับวิชาการแพทย์ของเขาได้แทบทั้งหมด นอกจากเคล็ดวิชาความรู้เรื่องการรักษาโรค การปรุงยาและการฝังเข็มแล้ว เขายังถ่ายทอดวิธีการปรุงยาพิษและยาถอนพิษให้กับข้าอีกด้วย 3 ปีที่ผ่านมาที่ร่างกายของข้าดูเจ็บป่วยและอ่อนแอ จนสามารถตบตาเว่ยลี่ถิงและคนในตระกูลของข้าได้ ก็เกิดจากการที่ข้ากินยาพิษที่ข้าปรุงขึ้น ซึ่งยาพิษชนิดนี้ถ้าบริโภคเข้าไปทุกวันจะทำให้ร่างกายซูบผอม เบื่ออาหาร บางครั้งก็เกิดการอาเจียนทำให้ผู้ที่พบเห็นคิดว่าเป็นอาการของโรคร้ายแรง และพิษชนิดนี้ยังไม่สามารถตรวจพบได้อีกด้วย ข้าสนทนากับบิดาของข้าอยู่ครู่หนึ่ง ข้าจึงขอตัวไปพักผ่อน บิดาของข้ามีท่าทีที่ห่วงใยข้าเป็นอย่างมาก เพราะท่านเกรงว่าโรคร้ายที่ข้าเป็นอยู่นั้นอาจจะกำเริบขึ้นมาได้ เพราะสถานที่ที่ข้ากำลังจะเดินทางไปนั้นอยู่ห่างไกล การเดินทางก็ลำบาก ซ้ำยังขาดแคลนทั้งแพทย์และยาที่มีคุณภาพ แต่ในใจข้านั้นกลับไม่ได้วิตกกังวลกับสิ่งใดเลย ข้าอยากจะออกเดินทางไปเมืองฉางโจวในคืนนี้เสียด้วยซ้ำ แต่ก็เกรงว่ามันจะดูเป็นการเร่งรีบจนเกินไป ซึ่งอาจกลายเป็นข้อพิรุธสงสัยของคนในตระกูลได้ นั่นเพราะว่าทั้งบิดาข้า มารดาของข้า แม่เล็ก พี่หญิงใหญ่ รวมทั้งพี่ชายรอง ไม่มีใครต้องการให้ข้าเดินทางไปเมืองฉางโจว พวกเขาคัดค้านตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ แต่พอมีเรื่องการแต่งงานของซูตงหยางและเว่ยลี่ถิง พวกเขาจึงยอมให้ข้าออกจากจวนของตระกูลกู้และไปจากเมืองหลวง นั่นก็เพราะว่าพวกเขาคิดว่าหากข้ายังอยู่ในเมืองหลวง ข้าอาจจะทำใจไม่ได้ที่ถูกคนรักถอนมั่น แล้วคนรักยังไปแต่งงานกับคนอื่นอีก พวกเขาเกรงว่าอาการป่วยของข้าอาจทรุดลงมากกว่าเดิมเพราะกรอมใจ จึงยอมให้ข้าเดินทางไปเมืองฉางโจว แล้ววันที่ข้าออกเดินทางก็มาถึง ครอบครัวของข้าได้เตรียมรถม้าคันใหม่ไว้ให้ข้าเพื่อใช้ในการเดินทางในครั้งนี้ รถม้าคันนี้สั่งทำขึ้นมาใหม่ ไม่ได้ติดสัญลักษณ์ของตระกูลกู้ไว้แม้แต่จุดเดียว ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟที่แขวนอยู่ด้านหน้าและด้านหลังของตัวรถม้า ลายสลักบนบานหน้าต่าง ซึ่งปกติจะต้องมีลายสัญลักษณ์ของตระกูลสลักอยู่ด้วย หรือแม้แต่ธงของตระกูลก็ไม่ได้ถูกนำมาติดไว้กับรถม้าคันนี้ พวกเขาบอกกับข้าว่าไม่อยากให้มีใครรู้ว่าข้านั้นได้เดินทางออกไปจากเมืองหลวง นั่นก็เพื่อการรักษาหน้าของข้าและรักษาชื่อเสียงของวงตระกูล เพราะการที่บุตรชายหรือบุตรสาวที่ถูกถอนหมั้นนั้น นับเป็นเรื่องที่เสื่อมเสียชื่อเสียงของวงตระกูล ซึ่งสิ่งที่พวกเขาทำมันตรงกับจุดประสงค์ของข้าอยู่แล้ว ข้าเองก็ต้องการที่จะเดินทางออกจากเมืองหลวงอย่างเงียบๆ ขบวนรถม้าเดินออกจากเมืองหลวงอย่างเงียบๆ มีเพียงบ่าวไพร่2-3คนที่ติดตามไปด้วย ซึ่งก็ล้วนเป็นบ่าวไพร่คนสนิทของข้าทั้งสิ้น ไม่กี่ชั่วยาม ขบวนรถม้าของข้าก็มาถึงทางแยกที่ไปเมืองฉางโจว ตรงนี้มีจุดพักม้า และมีร้านน้ำชาเล็กๆตั้งอยู่ริมถนน ข้าบอกให้คนขับรถม้าแวะพักที่นี่สักครู่ เพื่อให้ข้าลงไปเดินยืดเส้นยืดสาย ข้าบอกให้คนขับรถม้า ให้หญ้าให้น้ำม้า และให้มันได้พักสักหน่อยก่อนที่จะเดินทางต่อ ข้าเดินเล่นเพื่อคลายปวดเมื่อยจากการที่ต้องนั่งอยู่บนรถม้ามาหลายชั่วยาม ข้ามองไปที่ร้านน้ำชาที่มีโต๊ะว่างอยู่ 2-3 โต๊ะ ข้าจึงเดินไปนั่งลงตรงโต๊ะที่ว่างอยู่ ไม่ถึงอึดใจ เจ้าของร้านน้ำชาก็เดินตรงมาหาข้าทันที นายท่านจะรับอะไรดีหรือขอรับ ร้านเรามีชาเบญจมาศ ชามะลิ ชาอูหลง แล้วก็ชาเก๊กหวย เอาชาเก๊กหวยมาให้ข้ากาหนึ่งก็แล้วกัน ข้าบอกกับเจ้าของร้านน้ำชาไปทันที โดยไม่ต้องคิดไตร่ตรองอะไรมาก นายท่านรอสักครู่นะขอรับ เจ้าของร้านน้ำชาก้มหัวอย่างสุภาพ แล้วก็หันหลังเดินกลับไป เพียงครู่เดียว เขาก็ยกกาน้ำชาที่มีกลิ่นเก๊กหวยอ่อนๆมาวางตรงหน้าข้า จากนั้นเขาก็หงายถ้วยที่คว่ำอยู่บนโต๊ะ แล้วรินน้ำชาใส่ถ้วยให้ข้า เชิญนายท่านดื่มแก้กระหายได้เลยนะขอรับ ถ้ารสชาติของชาไม่ถูกปาก นายท่านติติงได้เลยนะขอรับ ข้าพยักหน้ารับคำ แล้วก็ยกถ้วยชาขึ้นดื่ม แล้วก็ไม่ได้พูดสิ่งใดออกไป เจ้าของร้านน้ำชาที่ยืนมองดูอยู่ข้างๆข้า เขาดูมีท่าทีพอใจที่เห็นว่าข้านั้นดื่มชาที่เขารินให้โดยไม่ได้พูดอะไรออกมา เจ้าของร้านน้ำชาก้มหัวอย่างสุภาพอีกครั้ง แล้วก็เดินจากไป
ข้านั่งจิบชาทอดอารมณ์อยู่พักหนึ่ง ข้าก็หวนคิดถึงเหตุการณ์การเดินทางออกจากเมืองหลวงของข้าในชาติที่แล้ว ซึ่งมันแตกต่างจากการเดินทางออกจากเมืองหลวงของข้าในครั้งนี้เป็นอย่างมาก ในชาติที่แล้วข้าเดินทางออกจากเมืองหลวง มุ่งขึ้นเหนือไปสู่ดินแดนอันหนาวเหน็บ ซึ่งข้าเดินทางในฐานะนักโทษของราชสำนักที่มีโทษค่อนข้างร้ายแรง ขาทั้งสองข้างของข้าจึงถูกใส่โซ่ตีตรวนเอาไว้อย่างแน่นหนา และข้าก็ยังต้องนั่งไปบนเกวียนเก่าๆที่แข็งกระด้าง และกระแทกกระทั่นจนก้นของข้าแทบจะแตกเป็นเสียงๆซึ่งการที่ข้าได้นั่งอยู่บนเกวียนนั่นก็นับว่าโชคดีที่สุดแล้ว เพราะนักโทษคนอื่นๆต้องเดินเท้ากันเกือบทั้งหมด ที่ข้าได้นั่งบนเกวียนนั้น ก็เพราะว่าบิดาของข้าได้ใช้เส้นใช้สาย และวิ่งเต้นยัดเงินให้กับผู้คุมนักโทษ จึงทำให้ข้าไม่ต้องเดินเท้าเหมือนกับนักโทษคนอื่นๆ และถ้าข้าต้องเดินเท้า ก็ไม่แน่ว่าข้าจะมีชีวิตรอดไปถึงแดนเหนือได้หรือไม่ ข้าต้องโทษคดีร้ายแรงจากการประมาทเลินเล่อจนทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เดิมทีข้านั้นถูกตัดสินประหารชีวิต แต่ฮ่องเต้ทรงเห็นว่าตระกูลของข้ามีความจงรักภักดีทำงานรับใช้ราชวงศ์และรับใช้บ้านเมืองมาหลายชั่วคน บิดาของข้าก็มีผลงานหลายอย่างที่เป็นคุณประโยชน์ต่อราชสำนักและบ้านเมืองฮ่องเต้จึงพระราชทานลดโทษละเว้นจากโทษตายของข้าให้เปลี่ยนเป็นเนรเทศไปเป็นคนเลี้ยงม้าให้กับกองทัพที่ชายแดน 15 ปี และไม่สามารถกลับมารับราชการได้อีก สาเหตุของคดีนี้ค่อนข้างซับซ้อน ข้านั้นรู้ดีว่าข้าถูกใส่ร้าย แต่ข้าก็ไม่สามารถหาหลักฐานมาแก้ต่าง เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวข้าได้ทำให้ข้าต้องจำยอมก้มหน้ารับโทษ โดยไร้ข้อโต้แย้ง ตลอด 15 ปีในชาติที่แล้ว ถึงข้าจะพยายามคิดทบทวน และลำดับเหตุการณ์เป็นร้อยเป็นพันรอบ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับข้าทำไมคนที่วางแผนใส่ร้าย จึงมุ่งเป้ามาที่ข้า ไม่ว่าข้าจะครุ่นคิดหาเหตุผลของเรื่องนี้สักกี่ครั้ง ก็ยังหาสาเหตุไม่พบ จนกระทั่งข้าหมดลมหายใจ และจบชีวิตลงในชาตินั้นข้าก็ยังหาเบาะแสของคนที่บงการ และวางแผนใส่ร้ายข้าไม่พบ ข้าสืบได้แค่ว่า สู่ตรงหยางคือจุดเริ่มต้นในการปรักปรำข้า ในวันที่เกิดเหตุ สู่ตรงหยางนั่งอยู่ข้างๆข้า มันเป็นงานเลี้ยงฉลองการเข้ารับตำแหน่งขุนนางของบุตรชายคนรองของสกุลเจ้า งานจัดขึ้นในเรือนรับรองที่อยู่ภายในจวนของตระกูลเจ้า ซึ่งตอนนั้นข้าเข้ารับราชการเป็นขุนนาง และแต่งงานกับเว่ยลี่ถิงแล้ว ข้าทำงานอยู่ที่กองพลาธิการเป็นขุนนางระดับ 5 ตำแหน่งรองเจ้ากรม มีหน้าที่จัดหาเสบียงและเครื่องนุ่งห่มให้กับกองทัพ ที่ข้าสามารถกระโดดข้ามมาเป็นขุนนางระดับ 5 ได้ นั่นก็เพราะว่าในการสอบจอหงวนครั้งนั้นข้าสอบได้คะแนนการสอบสูงสุดในรอบ 5 ปีข้าจึงได้รับพระราชทานตำแหน่งบัณฑิตป้ายทอง และผู้ที่ได้ตำแหน่งบัณฑิตป้ายทองนี้ จะได้รับการบรรจุเป็นขุนนางระดับ 5 โดยทันที อันที่จริงแล้วตำแหน่งขุนนางในกองพลาธิการนั้นไม่ใช่สิ่งที่ข้าต้องการ แต่เป็นเพราะว่าในเวลานั้นมีเพียงกองพลาธิการเท่านั้นที่มีตำแหน่งขุนนางระดับ 5 ว่างอยู่ข้าจึงต้องจำใจเข้ารับตำแหน่งที่นั่นแบบเลือกไม่ได้ และการที่ข้าได้รับพระราชทานตำแหน่งบัณฑิตป้ายทองข้าจึงมักจะถูกเชิญไปงานเลี้ยงของจวนขุนนางใหญ่น้อยอย่างไม่ว่างเว้น พวกเขาต่างยกย่อป่อปั้นว่าข้านั้นเป็นบัณฑิตแห่งยุคสมัย อันที่จริงแล้วข้าก็เหมือนเป็นแค่เครื่องประดับชั้นเลิศที่ช่วยทำให้งานเลี้ยงของพวกเขามีสีสันเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง ในคืนวันเกิดเหตุนี้ก็เช่นกันข้าถูกเชิญมาเป็นไม้ประดับในงานเลี้ยงเหมือนทุกครั้งข้านั้นจำได้ว่าซูตรงยางรินเหล้าในกาของเขาให้ข้าดื่ม จากนั้นร่างกายของข้าก็เริ่มเกิดอาการผิดปกติ มีอาการเวียนหัวอย่างรุนแรง ในตอนนั้นข้ารู้แล้วว่าข้าถูกซูตรงยางวางยา ข้าหันไปมองหน้าเขา แต่เพียงแค่วูบเดียวข้าก็หมดสติไป ข้ารู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงในห้องห้องหนึ่ง ข้ากวาดสายตามองไปรอบๆ ก็พบว่ามีผู้คนจำนวนหนึ่งยืนมองข้าอยู่ พร้อมทั้งส่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ตรงหน้าเตียงของข้านั้นมีสตรีนางหนึ่งหมอบอยู่กับพื้น เสื้อผ้าของนางหลุดลุย นางร้องไห้คร่ำครวญอยู่ตรงหน้าข้านางกล่าวหาข้าว่าข้าลวนลามนาง มีหลายคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นซักไซ้ไล่เรียงนางว่าสิ่งที่นางพูดมันเกิดขึ้นได้อย่างไร มีหลายคนในที่นั้นยังไม่ปักใจเชื่อว่าสิ่งที่นางพูดนั้นเป็นเรื่องจริง แต่นางก็สามารถสาธยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างละเอียดและฟังดูสมจริงมาก นางเล่าว่าบ่าวรับใช้ของจวนสกุลเจ้าสองคน แบกร่างของข้าเข้ามานอนบนเตียงในห้องนี้ และพ่อบ้านของสกุลเจ้าก็สั่งให้นางเอาน้ำมาเช็ดตัวให้กับข้า พอข้าเริ่มได้สติข้าก็ใช้กำลังปลุกปล้ำและพยายามจะข่มเหงนาง นางร้องเอะอะโวยวายจนมีหลายคนวิ่งมาดู ก็เห็นว่าข้ากำลังปลุกปล้ำนางอยู่ และพยายามที่จะข่มเหงนาง จากนั้นข้าก็หมดสติไปอีกครั้ง ในชาติที่แล้วข้านั้นคิดว่ากลอุบายตื้นๆเช่นนี้ เพื่อที่จะใส่ร้ายข้าให้เสื่อมเสียชื่อเสียง น่าจะเป็นฝีมือของซูตรงอย่างผู้นั้น แต่ข้านั้นคิดถูกแค่เพียงส่วนเดียว ในวันนั้นข้าบอกกับทุกคนว่าข้าโดนวางยาข้าจริงทำลงไปโดยขาดสติ ประมุขของบ้านสกุลเจ้าให้หมอมาตรวจร่างกายของข้าและก็พบว่าข้านั้นถูกวางยาปลุกกำหนัดจริง มีหลายคนเดาออกว่าสู่ตรงอย่างเป็นผู้วางยาข้าแต่ในวันนั้นประมุขของจวนสกุลเจ้าก็ไม่ได้สืบสาวเอาความต่อ เพราะเห็นแก่หน้าของตระกูลสู่ ซึ่งข้าเองก็ไม่ได้ติดใจกับเรื่องนี้ เพราะข้านั้นรู้จักนิสัยของสู่ตรงอย่างผู้นี้ดี ตลอดเวลาที่ข้าคบหาอยู่กับเว่ยลี่ถิง สู่ตรงอย่างผู้นี้ก็พยายามกรุเรื่องสร้างข่าวลือเสียเสียหายหายเกี่ยวกับตัวข้ามาโดยตลอด เพื่อให้เว่ยลี่ถิงเกิดความระแวงสงสัยในตัวข้า แต่นางก็ไม่เคยตกหลุมพรางในอุบายของสู่ตรงอย่างเลยสักครั้งเดียว นางมาหลงเชื่อคำยุแยงของซูตรงอย่างอย่างหมดใจ หลังจากที่นางขอหย่ากับข้าไปแล้ว นางเชื่อคำของซูตรงอย่างจนถึงกับทำร้ายข้าและลงมือสังหารข้าได้ ต่อมาอีกไม่กี่วันหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จวนตระกูลเจ้าพ่อบ้านตระกูลเจ้าก็มาขอเข้าพบข้า เขามาบอกกับข้าว่าหญิงสาวที่ถูกข้าล่วงเกินในคืนนั้น นางพยายามฆ่าตัวตายมา3 ครั้งแล้ว นางนั้นเป็นบ่าวรับใช้ของตระกูลเจ้า นางนั้นแซ่เจียง มีชื่อว่าเจียงหลิง ก่อนหน้าจะเกิดเรื่อง มีพ่อค้าผู้หนึ่งมาขอไถ่ตัวนางจากสกุลเจ้า เพื่อแต่งไปเป็นอนุภรรยา
แต่ก่อนถึงวันที่กำหนดไถตัว ก็มาเกิดเหตุอื้อฉาวจนนางต้องมีมลทินด้วยน้ำมือของข้าเสียก่อน พอพ่อค้าผู้นั้นทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้น เขาจึงยกเลิกการไถตัวนางพ่อบ้านตระกูลเจ้าจึงมาขอคำปรึกษากับข้าว่าข้าจะช่วยเหลือนางอย่างไรดีข้าจึงบอกกับเขาไปว่าขอข้าปรึกษากับเว่ยลี่ถิงภรรยาของข้าก่อนอีก2 วันจะให้คำตอบ ข้าได้ปรึกษาเว่ยลี่ถิงโดยบอกกับนางว่าข้าจะเสนอเงื่อนไขให้กับแม่นางเจียงหลิง3ข้อด้วยกันให้นางเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งข้อแรกข้าจะซื้อนางจากตระกูลเจ้าให้มาเป็นบ่าวข้างกายของเว่ยลี่ถิงข้อที่2ข้าจะไถตัวนางและปล่อยนางเป็นอิสระพร้อมทั้งให้เงินนางก้อนหนึ่งให้นางเผื่อให้นางอยู่ได้อย่างไม่ลำบากจนแก่เฒ่าข้อที่3รับนางมาเป็นอนุซึ่งในข้อนี้ข้าให้เหตุผลกับเว่ยลี่ถิงไปว่าเพราะข้านั้นทำให้นางมีมลทินเว่ยลี่ถิงนางไม่มีข้อโต้แย้งใดๆกับข้อเสนอของข้านางบอกว่าให้แม่นางเจียงหลิงเป็นผู้ตัดสินใจเองว่านางจะตัดสินใจเช่นไรส่วนนางนั้นสามารถยอมรับได้ทุกข้อข้าได้ส่งเงื่อนไขทั้งหมดนี้ไปยังบ้านสกุลเจ้าหลังจากนั้นอีกไม่นานก็ได้รับคำตอบมาว่าแม่นางเจียงหลิงนั้นเลือกรับเงื่อนไขในข้อแรกนั่นก็คือขอมาเป็นบ่าวข้างกายของเว่ยลี่ถิงภรรยาของข้า ตอนนั้นข้าไม่ได้ติดใจสงสัยในสิ่งที่นางเลือกเลยแม้แต่น้อยว่าเพราะเหตุใดนางถึงเลือกเงื่อนไขในข้อแรกทั้งที่สองข้อหลังนั้นน่าจะมีผลดีต่อนางมากกว่าโดยเฉพาะข้อที่3ถ้านางแต่งเข้าสกุลกู้เป็นอนุของข้านางก็จะมีกินมีใช้ไปตลอดชีวิตทำไมนางกลับเลือกที่จะเป็นบ่าวรับใช้เหมือนเดิม หลังจากที่นางเข้ามาเป็นบ่าวรับใช้ข้างกายเว่ยลี่ถิงได้ประมาณสัก 5-6 เดือนนิสัยของเว่ยลี่ถิงก็เริ่มจะเปลี่ยนแปลงไปนางเริ่มจู้จี้จุกจิกกับข้ามากขึ้นจนบางครั้งก็เริ่มมีปากมีเสียงกันกับเรื่องเล็กๆน้อยปกติข้ากับนางจะให้เกียรติและเคารพในความคิดของกันและกันเสมอแต่มาระยะหลังๆก่อนที่ข้าจะโดนคดีจนได้รับโทษเว่ยลี่ถิงนางก็เริ่มเปลี่ยนไป
วันที่ศาลต้าหลี่กรมอาญาส่งคนมาควบคุมตัวข้าพร้อมทั้งแจ้งข้อหากับข้าว่าข้าบกพร่องในหน้าที่กระทำประมาทเลินเล่อจนทำให้ทหารชายแดนต้องเสียชีวิตไปหลายร้อยนายเพราะขาดเครื่องนุ่งห่มกันหนาวทั้งที่เครื่องนุ่งห่มกันหนาวเหล่านั้นถูกจัดเตรียมไว้ในคลังของกรมพลาธิการมานานนับเดือนแล้วแต่ข้าผู้ที่เป็นผู้ควบคุมดูแลเกี่ยวกับการจัดส่งเครื่องกันหนาวให้กับกองทัพกลับทำให้เกิดความล่าช้าไม่ทันการในช่วงฤดูหนาวทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตของทหารเป็นจำนวนมากจากข้อกล่าวหานี้ทำให้ข้าต้องถูกตัดสินโทษประหารชีวิตซึ่งข้านั้นจำได้อย่างแม่นยำว่าข้าได้ออกหนังสือที่เป็นหมายกำหนดการการจัดส่งเครื่องนุ่งห่มกันหนาวไปยังชายแดนล่วงหน้าไว้นานแล้วนานนับเดือนโดยหนังสือต้นฉบับข้าส่งถึงหัวหน้ากองขนส่งส่วนหนังสือที่เป็นฉบับคัดลอกข้าเก็บไว้ที่จวนของข้าหนังสือทั้งสองฉบับประทับตราอย่างถูกต้องถ้าหากว่าเครื่องนุ่งห่มกันหนาวส่งไปตามหมายกำหนดการที่ข้าเขียนไว้ในหนังสือทั้งสองฉบับสิ่งของเหล่านั้นจะต้องไปถึงชายแดนก่อนที่จะเข้าฤดูหนาวอย่างแน่นอน
ตอนที่มีการไต่สวนที่ศาลต้าหลีข้าได้บอกกับศาลว่าข้าได้ส่งหนังสือหมายกำหนดการการส่งเครื่องนุ่งห่มกันหนาวไปให้หัวหน้ากองขนส่งนานแล้วแต่หัวหน้ากองขนส่งกลับปฏิเสธว่าไม่ได้รับหนังสือที่ว่านี้จากข้าและเมื่อข้าจะเอาหนังสือสำเนาที่คัดลอกเอาไว้มาแสดงต่อศาลก็ปรากฏว่าหนังสือฉบับสำเนานั้นได้หายไปจากจวนของข้าแล้วดังนั้นข้าจึงไม่มีหลักฐานมายืนยันว่าข้าได้เคยออกหนังสือหมายกำหนดการส่งไปให้กองขนส่งข้าจึงต้องจนด้วยหลักฐานและก้มหน้ารับโทษแต่โดยดี ในช่วงที่ข้าถูกขังอยู่ในคุกศาลต้าหลี่เว่ยลี่ถิงนางก็มาขอยื่นหนังสือหย่ากับข้าโดยให้เหตุผลว่านางไม่อยากเกี่ยวข้องกับผู้ต้องโทษคดีร้ายแรงของแผ่นดินในตอนนั้นข้าก็เห็นดีกับนางด้วยเพราะข้าเองก็ยังไม่รู้ว่าตระกูลกู้ของข้าจะได้รับโทษเพราะความผิดข้าหรือไม่นางเป็นหญิงที่แต่งเข้าตระกูลกู้ข้าก็เลยไม่อยากให้นางได้รับผลกระทบด้วยข้าจึงยอมหย่ากับนางแต่โดยดีนางจะได้ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่เมื่อคดีสิ้นสุดข้าเองก็ไม่ต้องรับโทษประหารเพราะได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากฮ่องเต้ทรงลดหย่อนโทษให้เนรเทศไปเป็นคนเลี้ยงม้าที่ชายแดนส่วนบิดาข้านั้นถูกลดเบี้ยหวัด1 ปีนั่นก็ถือว่าไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากหลังจากข้าถูกเนรเทศไปอยู่ชายแดนข้าก็พยายามขบคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเกี่ยวกับหลักฐานในคดีของข้าที่หายไปแต่ข้าก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ว่าทำไมหนังสือหมายกำหนดการฉบับคัดลอกที่อยู่กับข้ามันจึงอันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอยได้อย่างไรซึ่งมันถูกเก็บไว้อย่างดีและในจวนตระกูลกู้ก็มีแต่ข้าเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่รู้ว่ามีจดหมายฉบับคัดลอกนี้อยู่ที่ข้าคนที่วางแผนใส่ร้ายข้าจะต้องรู้ความลับเรื่องหนังสือหมายกำหนดการฉบับนี้จึงสามารถวางแผนใส่ร้ายข้าได้อย่างแยบยล ข้าถูกเนรเทศไปอยู่ชายแดนได้7 ปีบิดาของข้าก็ส่งคนมาเยี่ยมข้าเพื่อดูว่าชีวิตความเป็นอยู่ของข้าที่ชายแดนนั้นเป็นเช่นไรข้าจึงถามถึงทุกสุขของคนในจวนว่าเป็นอย่างไรกันบ้างคนที่มาเยี่ยมข้าก็ได้เล่าให้ข้าฟังถึงเรื่องราวของคนในจวนเกือบทั้งหมดตั้งแต่เรื่องของพ่อบ้านยันคนทำสวนแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ทำให้ข้ารู้สึกสะกิดใจและเกิดความสงสัยขึ้นมานั่นก็คือเรื่องของแม่นางเจียงหลิงผู้มาเยี่ยมบอกกับข้าว่าแม่นางเจียงหลิงนั้นขอออกจากจวนตระกูลกู้เพื่อตามไปรับใช้ข้างกายเว่ยลี่ถิงหลังจากนางออกจากจวนไปพร้อมกับเว่ยลี่ถิงจากนั้นนางก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยหลังจากที่ข้ากลับชาติมาเกิดใหม่ข้าก็เคยตามสืบเรื่องราวของแม่นางเจียงผู้นี้ข้าเคยใช้ให้คนไปถามหานางที่ตระกูลเจ้าแต่ปรากฏว่าไม่มีบ่าวรับใช้ที่ชื่อว่าเจียงหลิงและก็ไม่มีใครเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนด้วยดังนั้นในชาตินี้เบาะแสของนางจึงได้ขาดตอนไปแต่ข้าก็ให้คนจับตาดูจวนสกุลเจ้าไว้ตลอดถ้าหากมีอะไรเคลื่อนไหวเกี่ยวกับแม่นางเจียงผู้นี้ก็ให้รายงานข้าโดยทันที